กันกับหน้าสดๆแบบนี้ รู้เลยว่าจะมาทาอะไรให้ดูอีกแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะเปิดขึ้นมาก็จะเป็นตลับแป้งแล้วก็พับแบบนี้เลยนะคะ เหมือนจะขาวกว่าผิวไว้ตาประมาณนิดนึงนะ รู้สึกว่ามันขาวกว่าคอนิดนึง แต่เดี๋ยวอีก ยี่สิบ นาทีเรามาดูกันนะคะ จะมีการปรับสีให้เข้ากับผิวเราอยู่ไหม เดี๋ยวมาดูกันค่ะ
Girl, put your love on me, 'cause I won't let you down. I won't let you down. I will be singing. Girl, put your love on me. I feel it all around. I feel it all around. I will be singing. We'll be singing.
ตอนนี้บ้านเรานะคะ summer อากาศร้อนมากๆเลยขนาดอยู่บ้านเฉยๆถ่ายวิดีโอเนี่ยก็ยังร้อนในตามีตัวนี้เลย Nestle La Frutta อร่อยมาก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 เป็นรสชาติสตรอเบอรี่แบบ เข้มข้นมากๆ ตัวนี้เนี่ยเขากลับมาขายแล้วนะคะ มีเป็นรสสตรอเบอรี่ซื้อมาจากเซเว่นสิบห้าบาทเองไงตาตุนแบบ ตัวนี้เนี่ยอร่อยแต่ก็ไม่ได้หวานเจี๊ยบนะคะ แค่หกสิบกิโลแคลอรี่เอง ไม่อ้วนแน่นอนนะคะ
We'll be singing. Girl, put your love on me.
กลับมาแล้วค่ะ หน้าที่มีแป้งนี้อยู่ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าแป้งเนี่ยจะยังอยู่ดีดู drop ลงไหมคะ รู้สึกว่า
I feel it all around. We'll be singing.